สวัสดีครับ วันนี้พบกับนิวแล้วก็ช่อง KhunNew Lifestyle อีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นิวจะพาไปดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงบริเวณแถวห้วยใหญ่นะครับ ที่เราตัดขายกันอยู่ ซึ่ง ก็ อยู่ในซอย Two Tiger ใกล้ๆกับโรงเรียน บ้านนอกนะครับ อยู่ไม่ไกลจากด่านมอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งซอย Two Tiger ข้ามไปซอยวิเศษนิยมเชื่อมกับมอเตอร์เวย์หมายเลข7เนี่ยก็แค่ประมาณไม่ถึง 2 กิโลครับ ขับรถไม่ถึง 5 นาทีครับ จากที่ดินของเรา เราตัดขายอยู่ 6 แปลงนะครับ ที่ดินของเราก็จะเริ่มที่ 200 ตารางวาไปจนถึง 300 ตารางวา ไอ้ตัวที่ติดถนนสาธารณะเราจะขายตารางวาละ 12,500 นะครับ ส่วนที่อยู่แปลงด้านในเป็นถนน ภาระจำยอม หรืออนาคตเราจะยกให้เป็นถนนสาธารณะข้างในที่นะครับ ตัวนั้นจะมีอยู่ 2 แปลงด้วยกัน เราจะขายตารางวาละ 1 บาท เอ้ย 10,000 บาท โทษทีครับ ก็ เดี๋ยว ยังไง ตามนิวไปดูเลยครับ เดี๋ยวนิวจะพาไปดูทำเลแล้วก็ ลักษณะที่ดินแล้วก็บริเวณข้างเคียงว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูเลยครับผม จะพาเข้า ตรงข้ามโรงเรียนบ้านนอกนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ จากซอยตรงนี้เข้าไปก็น่าจะประมาณสัก300 เมตรได้นะครับ ด้านหลังนี้ก็คือเป็นซอยที่เราขับมาเมื่อกี้จะเป็นซอยตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านนอกนะครับ ส่วนซอยด้านหน้านู้นก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มาจากซอยTwo Tiger นะครับ ก็มาเชื่อมต่อกันณจุดนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ สิ้นสุดถนนคอนกรีตจากตรงนี้ไปถึงที่เราก็แค่40-50 เมตรเองนะครับ แถวนี้ยังเป็นธรรมชาติยังเป็นถนนดินแต่น่าจะอีกไม่นานครับ เพราะว่าข้างในก็มีบ้านคนแล้ว เสาไฟข้างหน้านี่ก็คือถึงที่ดินของเราแล้วนะครับเริ่มจากเสาไฟนี้เลยก็คือในบริเวณที่ไถทั้งหมดนี้เลยนะครับบริเวณนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของที่ดินเรานะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปตามแนวนู่นเลยครับ ส่วนที่เห็นหลังคาบ้าน บริเวณขาวๆแดงๆนู่นก็คือเป็นบ้านฝรั่งนะครับข้างเคียง แถวนี้ฝรั่งอยู่เยอะครับต่างชาติแล้วก็ภรรยาไทย คือในบริเวณที่ เกลี่ยที่ทั้งหมดนี้เลยนะครับที่เราถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะอีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ซึ่งตรงกลางบริเวณเนี้ย ก็จะอยู่กึ่งกลางบริเวณเนี้ยแล้วก็ตรงเข้าไปนู่นเราก็จะตัดให้เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็บางแปลงก็จะได้ถนนสองด้านนะครับคือแปลงหัวมุมฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ถนนตรงกลางเนี่ยเราจะตัดไว้ขนาดกว้างก็คือ6เมตรนะครับ ด้านนี้เราจะแบ่งไว้ประมาณสัก3แปลงครับ ก็เนื้อที่ก็300ตารางวา300ตารางวา300ตารางวาส่วนด้านนี้ก็อีก3แปลงนะครับคือ300ตารางวา300ตารางวาแล้วก็200กว่าตารางวา ส่วนเนื้อที่ชัวร์ๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอ จากทีมช่างรังวัดของกรมที่ดินออกมาสอบเขตแบ่งแยกโฉนดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณข้างเคียงนะครับยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับ ส่วนลูกค้าที่ต้องการทำบ้านสวน ทำเลที่ราคาจับต้องได้ ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าไอ้ตัวน้ำประปาที่บริเวณข้างหน้าเนี่ยห่างก็จะประมาณแค่100กว่าเมตรครับมาถึงที่ดินเราก็สามารถดึงประปาเชื่อมต่อกับที่ดินแปลงนี้ได้สบายในอนาคตนะครับ เดี๋ยวนิวพาเดินดูอีกด้านหนึ่งของที่ดินนะครับอันนี้คือติดถนนสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงข้ามก็ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่นะครับ ส่วนข้างในก็จะมีบ้างอยู่แล้วนะครับ เหมือนที่นิวเกริ่นในคลิปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ บริเวณที่ติดถนนสาธารณะทั้งหมดเลยนะครับ ล้อมรอบตามแนวเสาไฟเนี่ยเราจะขายตารางวาละ 12,500 นะครับ ส่วนบริเวณที่อยู่ด้านในตรง ริมด้านนู้นนะครับจะมีอยู่2แปลงที่เราจะขายตารางวาละ 10,000 บาทนะครับ ราคาที่นิวแจ้งไปก็คือรวมค่าใช้จ่ายในการโอนแล้วทั้งหมดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรก็คือ ช่วงนี้ระหว่างที่รอกรมที่ดินออกมาทำการรังวัดสอบเขตที่ดินลูกค้าสามารถ วางจองกับเราไว้ก่อนได้ก็คือ ในวันทำสัญญาก็วางจอง 50,000 บาทนะครับ พอรังวัดสอบเขตแบ่งแยกโฉนดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ ไปโอนกันที่กรมที่ดินได้เลยครับแล้วลูกค้าก็ค่อยจ่ายในส่วนที่เหลือของราคาที่ดินนะครับ ระยะเวลาในการดำเนินการของกรมที่ดินเท่าที่เราเคยทำมาก็น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ6 เดือนนะครับในการ แบ่งแยกรังวัดสอบเขตแล้วก็แบ่งแยกโฉนดนะครับ รวมถึงติดประกาศ ของกรมที่ดินก็ใช้เวลาร่วมๆประมาณ6 เดือนนะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ไม่ไกลจาก ด่านมอเตอร์เวย์ห้วยใหญ่นะครับมอเตอร์เวย์ตัดใหม่ ที่นี่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับห่างก็ประมาณสัก2 กิโลครับเราจะออกซอย Two Tiger ฝั่งนี้ก็ได้หรือซอย Two Tiger นี่ก็เชื่อมถนนวิเศษนิยม เข้าด่านมอเตอร์เวย์ได้ ออกทางโรงเรียนบ้านนอกเราก็เชื่อมหมายเลข7ที่จะตรงไปตลาดจีนซากแง้วนะครับแต่เราไม่ตรงไปเราเลี้ยวซ้ายขึ้นมอเตอร์เวย์ได้เลย ครับ อยู่แถวนี้ก็ ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟฟินิกซ์ครับใครจะเข้าออกพัทยาไปกรุงเทพอะไรก็สะดวกเข้าเมืองก็ง่ายครับไม่ไกลจากวัดห้วยใหญ่แถวนี้ยังเป็น ธรรมชาติอยู่นะครับแต่ว่าธรรมชาติที่ใกล้ถนนเส้นหลักแล้วก็ใกล้เมืองใกล้ชุมชนมากๆเหมาะที่จะทำบ้านสวนนะครับ ลูกค้าท่านไหน สนใจที่ดินแปลงนี้ จะนัดให้เราพามาดูหรือจะขอพิกัดเพื่อมาดูตำแหน่งที่ดินด้วยตัวเองก็ยินดีนะครับ ทักหานิวได้ครับเดี๋ยวนิวจะลงรายละเอียดแล้วก็ เบอร์โทร LINE ID ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับลูกค้าสามารถแอดไลน์มาสอบถาม รายละเอียดแล้วก็ผังข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักทายสอบถามได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม รีวิวที่ดินของนิวแต่ละแปลงนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลของที่ดินในแต่ละแปลง ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ